Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ทีโพเพียว สกอตเพียวเร่ น้ำเบอร์รี่สกัดเข้มข้นผสมวิตามิน อาราบัสชิลคัพ กาแฟดริปพร้อมดื่ม ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ของเราในธีมอลหม่านบ้านชายลี่ปาร์ตี้ของเรา ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเกมต่อไปของเรานี้เกมนี้สนับสนุนโดยอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มกับเกมใบ้คนละคำอะไรกันเพิ่งจะเกมที่สองอย่ามา drop อย่ามาทำตาซึมๆกันนะพวกเราเหมือนหลงจะหลับจะหลับยังไงไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องเติมความสดชื่นกันสักนิดหนึ่งดีกว่าครับ
มาเลย
บาริสต้าออกมา วันนี้ผมเอากาแฟอาราบัสชิลครับมาให้พวกคุณได้ดื่มกันนะครับมีสี่รสชาติตามใจคุณเลยครับอยากจะได้แบบไหนเอสเปรสโซ่ลาเต้มอคค่าและก็คาราเมลมาเกียโต้เลือกรสชาติที่คุณชอบได้เลยส่วนตัวผมนั้นขอเป็นเอสเปรสโซ่ละกันนะครับเพื่อความเข้มแรงดีดดิ้นเหลือเกินมีบาริสต้าอยู่ในบ้านด้วยต้องถามคุณอูแล้วเพื่อความเข้าใจของคนทางบ้านในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟคุณอู
อ่า
ครับ
คือหลายๆคนคงจะอยากจะรู้ว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์
ครับ จริงๆเมล็ดกาแฟมันมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับจริงๆแล้วก็แต่ละสายพันธุ์ก็จะมี
ครับ
character แตกต่างกันไป แต่ซึ่งที่ร้านกาแฟหรือว่าทั่วๆไปเขาจะชอบพูดกันว่าราชากาแฟนั่นคือสายพันธุ์อาราบิก้า
ครับ อ่า
ซึ่งอยู่ในนี้แล้วครับผม
อยู่ในนี้แล้ว
อยู่ในนี้แล้วครับ
อาราบิก้าครับผมอาราบัสชิลครับนี่ใช้อาราบิก้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับแล้วก็มา drip แบบพร้อมดื่มให้พวกคุณเลยอันนี้เมล็ดกาแฟบินมาจากบราซิลผมเองนี่ก็ชอบเอสเปรสโซ่แก้วนี้มากๆนะครับเอ่อคือมันได้รสชาติของกาแฟความหอมอร่อยความเข้มข้นเนี่ยแต่มันไม่บาดลิ้นต้องขอบอกเลยนะครับเหมือนมีบาริสต้ามาชงให้ดื่มเองเลยทีเดียวคุณผู้ชมเอาล่ะเรามาดื่มเพื่อความสดชื่นกันดีกว่าอ้าวมาดื่ม
เชิญครับ
เอาแล้วนะคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับเกมต่อไปของเรานะครับผมใบ้คนละคำนะมาพร้อมไหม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 ไปเริ่มกันเลยดีกว่าว้าว
ได้ drop จะได้ drop ลงมาหน่อยจะได้ drop ลงมาหน่อย
เริ่มรู้สึกดีขึ้นมากๆนะครับผมเวลาเล่นอะเดี๋ยวต้องเล่นกว้างๆตรงนี้เราตัวใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวไปโดนนางเอกเข้าใช่ไหม
ใช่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 
กับเกมต่อไปใบ้คนละคำ วิธีการเล่นคือหัวหน้าทีมที่มีคะแนนนำหน้าคือคุณฝ้ายจะมาเริ่มต้นก่อนทีมทีมนี้คุณฝ้ายจะยืนอยู่ตรงนี้ลูกทีมสามคนจะเรียงหนึ่ง สอง สามนะครับผมคนละหนึ่งพยางค์กับคำที่ขึ้นข้างหลังนี้คุณฝ้ายมีโอกาสตอบแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นคนแรกนี่มีความสำคัญมากใครครับคนแรก ว้าว เฮ้ยฟอย
กินกาแฟไปแล้ว
โดนอาราบัสมาใช่ไหมเนี่ย
อาราบัส
อาหาอาราบัสมาแล้ว
จี๊ดจ้าเลย
ไปยืนเลยครับเข้าประจำที่คุณฝ้ายมาทางนี้ พร้อมเตรียมตัว เริ่มครับ
ว่าย
เขย่า
เขย่าสองพยางค์
ทอย
ลูกเต๋า
เออ
อ้วก
พระ
บ้วน
กระโถน
เออ
หวาน
หอม
ดื่มดื่มดื่ม
น้ำผึ้ง
คาราเมลครับไม่ใช่อันต่อไป
ปีน
ชู
ต้นงิ้ว
ต้นงิ้วเออแหมอันนี้ละแม่นเชียว
โหน
ทาซาน
ทาซานเก่งมาก
เคียน ทำท่าได้แค่
ใช่ใช่เคียน เคียนคน
ทาส
ทาสเออ
ผี
จู
เปรต
เปรตอย่าลืมผีจูนะครับเปรต
เดิน
พา
ดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์
เต้น
พริ้ว
บัลเล่
บัลเล่
ขอ
หมดเวลา
ยากเนาะยาก
เยี่ยมครับ
ยากนะ
เครื่องมาติดเอาตอนท้าย
ใช่แต่ชอบจู่มากเลย
เขาพูดปากก็ได้ เขาตัดคำว่าปากออก ผีปากจูไม่เอาเอาผีจู
เราได้ด้วยเราได้ด้วย
ก็หนูทำท่าอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
อ๋อทำท่าจูก็เธอทำปากจู
ไม่เราชอบด้วยแหละชอบ
อ้าวได้ไปแล้วนะครับแปดคะแนนรวมของเก่าอีกห้าคะแนนนะครับตอนนี้นำอยู่สิบสามคะแนน ถือว่าเก่งมากๆทีมนี้เห็นแล้วว่าเล่นยังไงบ้าง
เห็นแล้ว
เอายังไงใครคนแรก
เดี๋ยวดูเอง
โก๊ะคนแรกคนที่สองใคร
ผมเอง
โอเคก๊อฟคนที่สอง
ใช่ครับ
และแก้มบุ๋มพาเพลินคนที่สาม อ่าคุณอยู่ฝั่งนี้
เห็นเห็นเห็นไหมเขาเล่นกันยังไงเห็นไหม
เดี๋ยวเราจะสิบสองคำเลย ให้สิบสามเท่า
พร้อมนะคำมันขึ้นปุ๊บโกะเริ่มนะฮะ
ครับ
คำแรกเริ่มครับไป
ตก
ร้อน
ยม
นรก
เออ
เอออย่างเงี้ย
แกง
เอ่อ ดำ
อะไรดำวะ
ไปดิ
เฮ้ย
พูดดิ
หม้อ
เออ
หม้อ
อะไรวะ
เตะ
หวาย
แล้วก็
เออ
สบายมาก
นั่ง
ถ่าย
ชักโครก
ชักโครก
ไม่ได้ไงวะ
แอะ
เป่า
ปี
ปี
เอ้ยนี่ไง
เบา
โอ๊ยกลัวอะไรวะเนี่ย
เบาอ่ะ
โกะ
กระซิบ
กระซิบ
ผี
แดคูล่า
แดคูล่า
เออ
โอ้โห
ผัว
โสด
ยา
เมียน้อย
ไม่ไม่หัวตายก็ไม่เล่น
กูไม่ให้ กูไม่ให้ผัวอันนี้โสด
เอาคำต่อไปคำต่อไป
อันต่อไปแล้ว
ดู วาง
มาโอ้ยไม่ทันไม่รู้ไม่รู้กรรมการได้เปล่าแหได้เปล่าอันสุดท้ายไม่ได้หมดเวลาก่อน
หอทันเปล่าหอทันเปล่า หอทันเปล่า
พี่พี่โอพี่โก้เขาปูมาดีมากนะ
ครับ โอ้
แล้วผมอ่ะ
โอ้โหทางของพี่อ่ะ
ทีมนี้นะครับใบคนละคำได้ไปทั้งหมดเจ็ดคำนะครับบวกเก่าอีกแปดอีกหนึ่งนะครับเป็นแปดต่อสิบสาม
อ่า
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่
นะฮะ
ไม่ได้แต่ว่าตายนะผัวนี่ผัวนะผัวโสด
และอันสุดท้ายคืออะไร
อย่า
อย่า
ยา
ไปคนละทางเลย
ไม่ได้ตรงกับไม้เลย
คือเราไม่อะผัวตายถ้าผัวตายรู้แล้วว่า
ต้องเลิก
ไม่เออแล้วอีกอันหนึ่งกระซิบอ่ะเบาโกะ
ไม่
ก็
อะไรวะเบาโกะ
ไม่เราตอบถูกด้วย
คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
อะไรเบาโกะ
แล้วแล้วไม่กระซิบด้วยนะตอนแรกไอ้โก้มาถึงเบา ก็ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้นะครับพิเศษสุดๆนะครับหัวหน้าทีมที่ชนะในเกมเกมนี้นะครับคือคุณฝ้ายนะครับเชิญทางนี้ครับ
เฮ้ย
ผมมีรางวัลมามอบให้ด้วยนะครับเอารางวัลออกมา ทางนู้นครับทางนู้น ขอมอบให้เลยนะครับกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มผมขอมอบให้ทั้งหมดนี้ แต่ว่าคนที่ไม่ชนะก็ไม่ต้องเสียใจครับผมก็มี gift set มาให้เหมือนกันเชิญทางนี้ครับคุณหนูครับ
มา
นี่
วันนี้ก็ขอมอบ gift set จากอาราบัสชิลครับให้กับคุณอูเช่นเดียวกันออกมา นี่ได้เหมือนกันครับ
ขอบคุณคร
ขอับคุณมากครับเกมนี้
บ
ถือว่าเล่นๆกันสบายๆยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวเอาจริงละ
แต่อันต่อไปอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับผมกับเกมตอบปุ๊บยิงป๊อปเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
สำหรับเกมใบ้คนละคำก็จบไปนะแพ้ไปแค่คะแนนเดียวเองฮะแต่ก็ขอบคุณพี่โก้จริงๆนะครับที่สามารถใบ้ได้แบบชัดและก็เห็นคำตอบในตัวพี่โก้ได้เลยนั่นเองนะครับแต่เกมนี้ก็อย่างที่ว่าไปแพ้ไปนิดเดียวแต่ก็เหมือนเดิมนะต่อให้ก่อนละกันครับ